SME ตีแตกครับวันนี้คืนนี้นะฮะโอ้โหหลายหลายคน มาดูในเรื่องราวข้าวหมูทอดเจ๊จงขนาดนี้นี่5 ทุ่มกว่านี่หิวอีกเลยนะเนี่ยนะฮะลองดูว่าธุรกิจของเราในค่ำคืนนี้นะฮะจะเป็นธุรกิจที่เป็นตัวอย่างที่ดีเป็น SME ที่จะตีแตกได้หรือไม่แต่ดูไปดูมานี่โอ้โหถือว่าต่อสู้น่าดูนะทีนี้มาถึงเรื่องราวของการขยายละ
ค่ะ
นะปีหนึ่ง20 ล้านทุกคนโอ้โหตาร้อนเลยนะเนี่ยโอ้โหขายอะไรขนาดนี้นะจะเป็น30 ล้าน จะทำอย่างไรและถ้าฝันได้ไกลๆฝันได้เป็นจริงก็เป็นไปได้ก็คือจะเข้าห้างให้ได้หมูจะไปกินไก่ให้ได้สู้กับไก่ให้ได้เอาเรื่องราวธุรกิจที่ขยายใกล้ๆก่อนไป30 ล้านเพิ่มอีกสัก10 ล้านเนี่ยทำยังไงอันดับแรก เริ่มจาก
อันดับแรกที่คุยปรึกษากับลูกไว้ก็คือว่า
คือเราไม่คิดเองทุกครั้งลูกๆจะต้องปรึกษาทุกครั้ง
ใช่เจ๊ก็บอกว่าเฮ้ยถ้าแม่จะทำแบบเนี้ย จะมีเดลิเวอรี่ นะจะต้องทำไงจะต้อง
เดลิเวอรี่มันเป็นยังไง
ก็ไม่รู้อะโทรมาฉันไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่าอย่างนี้นะ
ก็คืออันดับแรกเลย อันดับแรกแจกใบปลิว
เข้าท่าเลยละครับเจ๊กับกลยุทธ์แรก บริการจัดส่ง Delivery โดยแจกใบปลิวประชาสัมพันธ์ก่อน
ในรัศมี5 กิโลจากร้านฟรี ถ้าหรือว่าถ้าไกลจากนั้นเราอาจจะขอค่ารถบ้างนิดๆหน่อยๆ
ไอ้ Delivery เนี่ย พอแรกๆอาจจะสั่งแล้วกินบ่อยๆเนี่ยต่อไปจะเลิกไปเลยก็ได้เบื่อ
เป็นไปได้ไหม
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเวลาคนมากินที่ร้านที่ใกล้ๆโลตัสเนี่ย กินเพราะว่ามันถูก กินเพราะติดใจเจ๊แต่พอ Delivery ปุ๊บไม่ได้เจอเจ๊นี่
ไม่เห็น
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ Delivery เนี่ย ระบบก็ต้องมีแล้วเกิดคนสั่งมาทีตูมเลย100 คนนี่ แค่นั่งจำนั่งจดนี่ก็ยุ่งแล้วนะฮะมันควรจะมีระบบอะไรหรือเปล่า ถ้าคนสั่งเยอะเนี่ยนะแล้วมาสั่งกระทันหันเนี่ยไม่มีของขายที่ร้านด้วยนะครับ
ตรงนั้นเจ๊ไม่กลัว
หมดเร็วเนี่ยลูกค้าด่าอีกผมเคยเจอนะ
วันนี้หมดเร็วพรุ่งนี้เจ๊ก็เพิ่ม
ไม่
มันจะไปคิดอะไรให้ยากครับอาจารย์ วันนี้หมดเร็วพรุ่งนี้ก็เพิ่มของ <laughs> ก็แต่ละคำของเจ๊นี่เข้าใจง่ายจริงๆครับ
เจ๊จงคิดว่าระบบมันจำเป็นหรือไม่จำเป็นกันแน่เพราะว่าขนาดนี้ไม่ต้องมีระบบอะไรมาได้ตั้ง20 ล้าน
ถ้า ในแบบอย่างร้านอย่างของเจ๊อย่างเงี้ยเจ๊ว่ามันไม่น่าจะจำเป็นถ้าอย่างอาจารย์พูดเนี่ยเจ๊ว่ามันดีนะ แต่ว่าถ้าสำหรับถ้ามาในรุ่นเจ๊เนี่ยมันยังลำบากสำหรับเจ๊แต่ถ้าไปถึงรุ่นลูกคือเขาเรียนมาเขามีความรู้
เจ๊ง้อยังทำได้เลย
นั่นคือเจ๊ง้อค่ะนี่เจ๊จงค่ะ
แสดงว่าเจ๊จงไม่ง้อ
ไม่ง้อ ง้อค่ะง้อไม่ง้อไม่ได้ลูกค้า
เจ๊ชื่อเจ๊จง และเจ๊ก็หงอลูกค้าด้วยถึงได้วันละแสนไงครับ
เชื่อกัน
แล้วก็เจ๊ก็จะหาเด็กเจ๊จะประกาศ
เฮ้ยเจ๊หาเด็ก
หาเด็กที่อยากมีรายได้พิเศษ
เฮ้ยยังไงหมายว่าอะไร
ไปขาย
แล้วก็ไปขายที่ไหนยังไงวิธีอะไร
ไปเพิ่ม ก็คือ จากที่เจ๊เคยมองเขาอะที่เขาไปขายกันแบบเอ้ยใส่กล่องแล้วไปยืนมีหมวกมีชุดใส่ขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเจ๊ก็คิดเลยเฮ้ยเอามั่งเว้ยอยากทำก็คือประมาณนั้นใส่เป็นกระบะ
กลยุทธ์ที่ 2 จ้างเด็กเพื่อสร้างหน่วยขายเคลื่อนที่ออกไปยืนขายตามแหล่งชุมชนครับ
โอ้
ก็
หัวการค้านะเนี่ย
อาจจะมีแบบว่าอาจใส่หมวก
ให้เห็นว่าเป็นเจ๊
ของเจ๊จง
สิริวัฒน์
แบบแซนด์วิช
นั่นแหละแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเขา
ใช่ไหม ไอเดียมาใช่ไหม
นั่นแหละ
แล้วกล้วยแถมไหม
อาจจะยังไม่แถมเพราะว่ามันอาจจะหนัก
อีกคนนึงก็คอย
นั่นเป็นความคิด
ไม่แจกกล้วยนี่ของปลอมนะ
เติมไปเลย
ผมว่าในใจเจ๊เนี่ยแกคงพูดว่า อาจารย์นี่แกเก๋าจริงๆยังไม่ลืมว่าเจ๊แจกกล้วยอีก
ที่ตรงนี้ไงคะ
เด็กๆไปเดินขายนี่กะเท่าไหร่ฮะแล้วไปเดินขายแถวไหนฮะ
ก็ตรงนี้ที่เจ๊ยังไม่ได้ไปเซอร์เวย์
ผู้หญิงหรือผู้ชายห้อยคอผู้หญิงหน้าตาดีไหม
ผู้ชายค่ะ พิตตี้ค่ะ
สวยหรือไม่สวยกับเจ๊จง
พิตตี้แ
เจ๊ต้องคัดก่อนค่ะเจ๊อาจแรกเจ๊อาจจะเป็นคนไปยืนเองเลย
ค่วันหนึ่งก็ พิตตี้มันจะมาห้อยคอมันวันหนึ่งก็ได้หลายพันแล้ว
โอ้โหจะไปยืนเองด้วยก่อนนะประเดิม
อะไรอย่างนั้นนะ เพราะว่าเวลาเริ่มใหม่
คือเจ๊จงเนี่ยอยู่ที่ร้านเจ๊จงอาจจะมีคนรู้จัก
ออกไปไม่รู้จัก
เจ๊จงไปยืนสยามพารากอนนี่ไม่มีคนรู้จักนะ
เจ๊ก็ไม่ไป
<laughs> เรื่องง่ายๆอาจารย์ถ้าไม่มีใครรู้จักเจ๊เขาก็ไม่ไปยืนให้เมื่อยตุ้มหรอกครับ <laughs> เจ๊แกตอบคำถามที่โดนใจจริงๆครับ
มี Delivery แล้วไปส่งแล้วมีเด็ก
ใช่ แล้วก็
ออกไปยืนขายตามจุดสำคัญที่เจ๊จะไป survey ก่อนแล้วไงอีก
จะพยายาม ขยายให้มันกว้างกว่าทุกวันนี้
ขยายอะไร
ร้าน
อ๋อร้านเราไอ้ห้องครึ่งเนี่ย
เพราะว่า ใช่บางวันลูกค้าที่มากินเขาจะต้องยืนกิน
เก้าอี้ไม่มี
ไม่มีที่นั่งแน่นหมด
แล้วจะไปขยายยังไงแล้ว
ก็พยายามจะเบียดซ้ายเบียดขวาให้ที่เขาบอกจะขายเจ๊กำลังคิดอยู่
อ๋อแล้วพูดอย่างนี้เขาก็
ถ้าวันนี้แสนแตกตรงนั้นเป็นของเจ๊
โอ้โหมีขู่บังคับ
ผมว่าเจ๊จงแกทำธุรกิจอย่างจริงจังสมชื่อเจ๊จงจริงๆครับจะขยายร้านต่อไปอีกด้วย
ที่มันคนไม่พอ
ผมนะไม่เห็นจำเป็นเลยต้องไปขยายพูดตรงๆนะ ธุรกิจ Delivery เนี่ยนะฮะมีศักยภาพมากกว่าให้คนมากินที่ร้านอีก
เท่านี้หลังจากนี้ไปคือเจ๊จะส่งให้
อาจจะต้องมี เบอร์ 1151อะไรพวกนี้
191อะไรประมาณ
โอ้ย
ไม่ใช่ขอโทษ
จะเอาจริงๆเหรอครับเจ๊ไอ้เบอร์191เนี่ย
แม่ยิ่งฟังตายิ่งร้อนจะขายดีเลยอย่างนี้เนี่ยโอ้โหอ่ะมีก็ไปเพิ่มจุดขายไปมีเด็กอีกเพิ่มขยายร้านด้วย
สุดท้ายเลย
สุดท้าย
นางกวัก
อะไรนางกวักนางกวักอะไรเจ๊
เดี๋ยวนี้อะไรนะ
หน้าร้านจะต้องมีนางกวักให้มันเยอะขึ้น
โอ้โห นี่ถือเป็นกลยุทธ์การตลาดที่คลาสสิกที่สุดตั้งแต่ทำรายการมาครับคือเพิ่มนางกวักเข้าไปอีก <laughs> งงไปเลยสิครับอาจารย์มีในตำราไหมงงเข้าไปดูอาจารย์บริการสิครับโอ้โหท่าทางความเชื่อเรื่องนางกวักนี่จะมีอยู่ในทุกธุรกิจจริงๆครับผมว่ากลยุทธ์นี้ไม่ขอวิเคราะห์วิจารณ์แล้วกันนะครับ
ลูกค้าที่เราขายส่วนใหญ่จะเป็นคนทำงานใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุที่เราเปิดในช่วงเวลาทำงาน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องขยายหน้าร้านหรือไม่เราไม่ต้องทำ Delivery นะแต่เราเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าให้เป็นคนทำงานกลางคืนสมมุตินะฮะ
เคยลอง
หรือเที่ยวดึกกลับมากินหมูทอดแทนไปกินข้าวต้ม
เช่นเปิดถึงตี 2 กว่าตี 3เหมือนประตูน้ำ
ทำได้ไหม
เจ๊ยังไม่เคยถึงขนาดดึกนะเพราะว่ามันเหนื่อยไงธรรมดาแล้วเวลาเจ๊จะมองเฮ้ยสงสารลูกน้องเหนื่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวไหนบอกไม่เหนื่อยไง
เจ๊มองลูกน้องไงบางทีเขาเหนื่อยเฮ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเก็บเก็บเก็บอะไรอย่างเงี้ยเจ๊
จ้างอีกกาหนึ่งสิครับ จ้างอีกกา
เอาจ้างอีก
จะเป็นอย่างงี้
หนึ่งจ้างอีกกาหนึ่ง
กะเอาจ้างอีกกะได้ไหม กะกลางคืนเข้ามา
แต่ตรงที่เราขายคือมันจะเป็นพนักงานบริษัทคือเข้า8 โมงเช้าแล้ว5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหมดจากนั้นมันก็จะหมดคนแล้วอะไรแบบ
พอ
อ๋อได้
มันจะไม่มีคนไง
เนี้ยค่ะ ใช่มันเป็นพวกกลุ่มบริษัทอะไร
เห็นได้ดูกลุ่มลูกค้าอยู่แล้ว
ถ้าสมมติว่าเจ๊จะต้องมาเปิด24
แบบเนี้ยค่ะ
ชั่วโมงสู้เจ๊เอาเด็กไปยืนขายตามป้ายรถเมล์สู้ให้เด็กไปยืนอย่างนั้นจะไวกว่า
แม้แต่ Delivery เนี่ยเราสามารถจะส่งถึงตี 2ได้เลยนะ ผมเนี่ยเคยสั่งยำแหนมมาส่งผมตี 1:30นะฮะ
แต่เจ๊คิดว่ามันน่าจะน้อยนะน้อยกว่า
เยอะแมคโดนัลล์เนี่ยนะฮะเขาไม่ เปิดสาขาใหม่มากมายแล้วเขาบอกว่าเปิดสาขาใหม่เนี่ยแล้วยอดต่อสาขาไม่ได้เพิ่มเขาบอกว่าทำไมเราไม่เลือกสาขาทำเลที่มันมีคนอยู่เยอะแล้วเปิด24ชั่วโมงล่ะ ร้านกาแฟยังเปิด24ชั่วโมงยังมีเลยนะฮะ
ก็เป็นข้อคิด
แล้ว
นะฮะอันนี้ก็คือในเรื่องของการขยายระยะสั้น
ใช่ อืม
ถ้าระยะยาวขึ้นห้างเนี่ย
ใช่
จะทำไง จะไปมองห้างไหนยังไงเข้าไปคือพูดถึงขึ้นห้างนี่ไม่ใช่หมายความว่าไปอยู่ใน
ก็ ฟาสต์ฟู้ด
ไอ้ฟาสต์ฟู้ด
ไม่ใช่
หรือว่าไปร้านอาหารเต็มไปหมดเราเป็นหนึ่งในนั้น
ไม่ใช่
เอาหนึ่งร้านเด่นๆ
ใช่ร้าน ไก่อยู่ตรงนี้หมูต้องอยู่ตรงนี้ อย่างนั้นเลย
แกไม่ยอมจะเข้าไปอยู่ในฟาสต์ฟู้ดด้วยนะครับเพราะแกจะเปิดร้านแข่งกับไก่ทอดชื่อดังอะไรอย่างนั้นเลย
ไม่เคยมีติดแอร์เลยร้านเจ๊จงตอนนี้ไปอยู่ในห้าง
ติดแอร์
เราจะเห็น ภาพของมันจะเป็นอะไรเจ๊จงหรือว่าเป็นหน้าเจ๊จงอยู่หรือเป็นในร้านจะเป็นสีอะไรยังไง
เป็นหน้าเจ
เป็นเจ๊จงหมูทอด
โอ้โห
นะ เป็นรูปเจ๊ยืนถือจานซึ่งมีทองแท่งอยู่บนจานเยอะๆใช่
ข้างหนึ่งเป็นทองแท่งนะอ้าวอีกมือข้าง
หน้าเจ๊
หน้าเจ๊ยิ้มไหม
น่าจะเป็นอาจจะเป็นหมูก็ได้อะเอ้ยหรือไม่เอามันไม่สวยแล้วเป็นเจ๊ก็ได้เพราะเจ๊สวยแล้ว
เจ๊ไฟ เจ๊ไฟมีไฟ
แล้วมันจะต้องมีไฟ
ตัวนี้
นั่นแหละคือเจ๊
แล้วมันจะไปถือทองทำไมอ่ะ
อ่ะกินแล้วรวยเพราะเจ๊
ก็เรารวยมาเพราะทอง
โอ้
รวยอ่ะเพราะอะไรหมู
กินแล้วรวย
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยที่เธอกินแล้วเธอยังเหลือเงินกลับบ้านถ้าเธอไปกินก๋วยเตี๋ยว30กินหมู 21เหลือ 9 บาทกลับบ้านกิน
โอ้ อ๋อ แล้ว โอ้โห
สบาย
เป้าหมายซื้อว่ากินแล้วรวยคือว่าไม่ต้องจ่ายเงินเยอะ
ใช่ค่ะ
เทียบกับราคาอื่นๆแม่พูดแล้วเราให้ลูกๆพูดบ้าง
ใช่ค่ะ
หนูก็อยากจะให้มันเป็นบริษัทที่แบบมันมั่นคงสำหรับครอบครัวแล้วก็ญาติๆที่มาช่วยหนูทำงานแบบนั้น
เป็นบริษัทขึ้นมาหนึ่งบริษัทเลย
ใช่แล้วก็แบบมีโรงงานผลิต
แล้วยังมีร้านของตัวเองไหม
มีคือหนูจะยึดพื้นฐานตัวหนูเป็นหลักแล้วก็หนูจะแบบว่าทำเป็นหมูสุญญากาศอะไรแบบนี้ค่ะคือคิดเอาไว้อยู่อะค่ะแล้วแบบว่าให้คนมาซื้อหมูสดเผื่อแบบว่าคนไม่อยากซื้อหมูที่ทอดแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วไง ไปแช่เย็นไว้
แล้วก็ไปขายแบบว่าเปิดเป็นตู้ขาย
อ๋อคือรับไปขายก็ได้หรือจะซื้อไปทำเองทอดเองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ได้เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
เนี่ยเถียงกัน
ซึ่งทั้ง
ให้เขา
ทุกวันเลย
คู่เนี่ยจะ
มาซื้อที่
เรื่อง
ทำได้
เอาละ
ร้านก็ได้
นะฮะ
เอาละครับอาจารย์มาแล้ว
จะต้องสร้างแบรนด์ก่อน
ใช่ใช่
เรามีวิธีการในการสร้างแบรนด์อย่างไรเพราะที่ฟังเจ๊จงเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องสร้างแบรนด์อย่างเป็นระบบแบบเป็นธรรมชาติอ่ะ
เจ๊ไม่เข้าใจอ่ะ มันเป็นยังไงอ่ะสร้างแบรนด์
<laughs> ก็เจ๊แกไม่เข้าใจอ่ะมันเป็นยังไงล่ะสร้างแบรนด์เจ๊เป็นเจ้าของธุรกิจที่พูดตรงๆและจริงใจจริงๆครับ
มันเป็นยังไงอ่ะสร้างแบรนด์
มันเหมือนโลโก้
สร้างแบรนด์ตอนนี้มันไม่มีแบรนด์นะตอนนี้มันกลมๆ
มัน หมายถึงอะไร มันแบรนด์มันหมายถึงอะไรหมายถึง
เหมือนโลโก้
สร้างชื่อหรือสร้างอะไรอ่ะ
ยี่ห้ออ่ะเหมือนสมัยก่อนเนี่ย โกฮับ
ก็ยี่ห้อเจ๊แล้วไงเจ๊จงอ่ะ
คือหมูทอดเจ๊จง
เจ๊จงยังไม่
เข้าใจไง
ก็คือ
พออีกเหรอ
เข้าใจไง
ไม่รู้อ่ะถ้าเมื่อไหร่เธออยากกินหมูทอดเธอก็ต้องเจ๊จงถ้าไม่ใช่เจ๊จงมันไม่ใช่อ่ะ
คือตอนนี้ได้แต่ว่ามันไม่
อนาคต
ยืนยงไง
ถ้าคนจะกินหมูทอดสักจานเนี่ย จะต้องนึกถึงเจ๊เหมือนเวลาเราจะกินไก่เนี่ยเราจะต้องนึกถึงอะไรใช่ไหม KFC ถูกต้องเวลาเราจะกินหมูทอดจะต้องนึกถึงเจ๊จงเลย
ไม่แต่ KFC เนี่ยเขายืนยงไง แล้วก็
วันข้างหน้าเจ๊อาจจะยืนยงแบบเขาก็ได้
มีนายพันเขามี
โอ้โห ผมสนับสนุนเจ๊เต็มที่เลยล่ะครับ มันต้องอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เป็น SME ต้องกล้าคิดกล้าทำครับ
ผมไม่เชื่อว่ารุ่นลูกเนี่ยนะฮะจะทำเหมือนเจ๊จงนะผมดูภาษากาย อย่างลูกหนูเนี่ยดูภาษากายแล้ว ลูกหนูไม่เห็นด้วยแล้วครับ
เห็นด้วยไหมไม่
ใช่
และถ้าทำอย่างเจ๊จงนะฮะขออภัยนะฮะเหนื่อยตายนะครับ
เห็นด้วยไหม
ทุกวันนี้เจ๊ไม่เหนื่อยเจ๊สบายจะตาย
เหนื่อยแต่มีความสุข
เชื่อแล้วครับ
จริงๆ
เหนื่อยแต่มีความสุข
โอ้ย
เจ๊ไม่อะไรเลยนะเช้าขึ้นมา
ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะท่านผู้ชม
เมื่อสักครู่
จริงๆ
ตากล้องหัวเราะงอหายกระเด็นไปเลยอะ
บอกว่า นี่ ไม่เมื่อสักครู่ไปตอนบอกว่าต้องมานั่งเนี่ยจนกระดูกเคลื่อนเสร็จวิ่ง
อันนั้นมันคือเรายัง
อันนั้น
ไปขึ้น
ไม่ได้
มัน
กสิกรไทยเสร็จ
โตกัน
คืออดีต
วิ่งไปเป็นนางกวักอีกเสร็จวิ่งไปนั่งอีกเหนื่อย
ที่ผ่านมาเจ๊อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้เจ๊สบายนะเจ๊พูดตรงๆ
แต่ตอนเจ๊ไม่แต่งหน้าเนี่ยเหนื่อยมากเลยผมดูหน้าแล้วว่า
โอ้ยขายหมูทอดเนี่ยเจ๊ยังไม่เหนื่อยเท่ากับตอบคำถามอาจารย์เลยนะครับท่าทางจะไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ย
ก็เป็นเรื่องราวนะฮะของข้าวหมูทอดปีหนึ่งนะฮะ20 ล้านต้องการขยายไป30 ล้านแต่ถ้าขยายไปไกลๆนะก็จะเปิดร้านหรือเปิดบริษัทต่อไปก็ได้พูดคุยซักถามกันหมดแล้วนะฮะเอานะฮะท่านผู้ชมลองดูนะฮะกรรมการหลากหลายหรือท่านผู้ชมเองนะฮะว่าธุรกิจข้าวหมูทอดของเจ๊จงนี้รวมทั้งลูกๆด้วยจะเป็นธุรกิจตัวอย่างที่ดีจะเป็น SME ที่จะตีแตก คืนนี้หรือไม่นะสักครู่นะครับ SME ตีแตกครับ
เกร็ดเด็ด SME กฎ 80-20 หรือกฎฟาเรโต ตั้งตามชื่อจริงของวิลเฟโด ฟาเรโต นักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียน ที่ตั้งข้อสังเกตว่าที่ดิน 80% ถูกครอบครองโดยประชากรเพียง 20% ซึ่งหากนำมาเปรียบเทียบในเชิงธุรกิจแล้ว ยอดขาย 80% อาจจะมาจากลูกค้า 20%เท่านั้น หรือในบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์และบริการหลายตัว ยอดขาย 80% มาจากผลิตภัณฑ์และมาจากบริการเพียง 20%หรือพนักงานเพียง 20%สามารถสร้างผลงานได้ถึง 80% ก็เป็นไปได้เช่นกัน ดังนั้นผู้ประกอบการควรโฟกัสไปที่พนักงานที่สร้างผลงานได้ 80% โฟกัสในผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ 80% โฟกัสที่ลูกค้าที่สามารถสร้างรายได้ 80% ซึ่งกฎ 80-20 นี้จะเป็นปัจจัยที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดี